กาลครั้งหนึ่ง นานมาแล้ว มีเมืองแห่งหนึ่ง ชื่อว่าเมือง แอล ที ซี สร้างคนงานเพื่อเจ้าของนา เป็นเมืองที่มีความสงบสุขและอุดมสมบูรณ์ และในทุกเช้า พระราชาและพระราชินีก็จะออกมาทักทายประชาชนที่อยู่บริเวณราชวัง อยู่มาวันหนึ่ง พระราชาก็เกิดป่วยกระทันหัน โดยไม่มีสาเหตุ เออ ข้าป่วย
เสด็จพี่ เสด็จพี่เป็นอะไรไหมคะ เสด็จพี่เป็นอะไร
เวลานั้น พระราชินีก็เป็นทุกข์ใจอย่างมาก ใครก็ได้ช่วยข้าที
ทหารไปตามแพทย์หลวงมาพบข้าเดี๋ยวนี้ เร็ว เร็วเข้าสิ
ดังนั้น พระราชินีก็ได้ให้แพทย์หลวงเข้าเฝ้าเพื่อทำการรักษา
พระราชินี พระราชาเป็นอะไรหรือเพคะ
พระราชาป่วยหนักไม่รู้พระองค์เป็นอะไร
แพทย์หลวงพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อรักษาพระราชา
อ๋อ พระราชาทรงงานหนัก พระอาการหนักมาก
แต่แพทย์หลวงไม่สามารถรักษาให้หายได้ และแพทย์หลวงก็ได้เอ่ยขึ้นมาว่า
มีทางเดียวที่จะรักษาได้ ให้หาเสื้อของคนที่มีความสุขที่สุดในราชอาณาจักรนี้ มาให้พระราชาใส่ พระอาการจะดีขึ้นอย่างแน่นอนเพคะ
ต่อมา พระโอรสก็ถืออาสาเป็นผู้ตามหาคนที่มีความสุขที่สุดในราชอาณาจักรนี้
เสด็จแม่ ลูกขออาสาไปตามหาผู้นางเองพะยะค่ะ
โอ้ ลูกพ่อ พ่อฝากความหวังไว้กับลูกนะ เจ้าจงเป็นนำเสื้อแห่งความสุขมาให้พ่อด้วย เจ้ารีบๆกลับมานะ
พะยะค่ะ
ก้าวสั้นแบบนี้ข้าจะรอดไหมเนี่ย
สี่คนสี่คนสี่คนอ้ายมาสี่คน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 อ้ายมาสี่คนแม่นามนสนใจอ้ายแน่ให้น้องไปบอกอีแม่บอกพ่อน้ำแน่ อ้ายมาสี่คน
และพระโอรสก็ได้เดินผ่านบ้านหลังหนึ่ง เป็นบ้านที่ใหญ่โตมาก ซึ่งมีฐานะร่ำรวย
รอรถเสด็จ
ข้ามาหาผู้ที่มีความสุข
นี่นางคังคกนางขึ้นบอ สองคนนี้มานี่เดี๋ยวนี้ ค่ะค่ะค่ะมีอะไรเหรอคะคุณหญิงปวด เมื่อเช้าใครทำความสะอาดห้องของฉัน ดินสอเขียนคิ้วทองคำฉันหาย มันราคาแพงมากหลักแสนเลยนะ น้ำหน้าอย่างพวกแกไม่มีทางซื้อหรอก
แกนั่นแหละเอาดินสอเขียนคิ้วทองคำไปนางคางคก
แกนั่นแหละเอาไปขึ้นวอ
คางคกแกนั่นแหละเอาไป
แกนั่นแหละขึ้นวอ
แกนั่นแหละ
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 แกนั่น
แกนั่นแหละ แกนั่นแหละ แกนั่นแหละ
โอ๊ยหยุดเดี๋ยวนี้นะ น่ารำคาญมากเลย ไม่มีใครยอมรับใช่ไหม ฉันจะตัดเงินเดือนพวกแกหนึ่งร้อยบาท
ฮะฮะ ฮะ ปกติก็ได้แค่เดือนละร้อยยี่สิบเองอ่ะคุณนายปลวก
งั้นเดือนนี้ก็ได้ใช้ยี่สิบบาทเองเหรอคะคุณนายปลวก คุณนายปลวกขา please
ไสหัวไปเดี๋ยวนี้นะ เหม็นขี้หน้า ไปไหนก็ไป
พระโอรสก็ได้เห็นการทะเลาะวิวาทในบ้านหลังนี้ จึงคิดในใจว่า บ้านหลังนี้คงไม่มีความสุขแน่
เฮ้ย
แล้วพระโอรสก็เดินทางต่อไป
สี่คนสี่คนสี่คนอายมาสี่คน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 อายมาสี่คนแม่นามนสนใจอายแน่ให้น้องไปบอกอีแม่บอกพ่อน้ำแน่ อายมาสี่คน
ตะเวนไปตามบ้านคนจนหลังหนึ่ง
รอรถเสด็จ
มาหาใครก็เจ้า
ข้ามาหาผู้ที่มีความสุข
โอ้ยตุ๊กขนาดข้าเจ้าบ่มีไอยังจะกิน เสื้อผ้าก็บ่มีใส่ เงินก็บ่มีใจ พอบ้านข้าเจ้าบ่มีไอยังสักอย่างพระเอารอดยังจะเอาไอยังจากข้าเจ้าแหมเจ้า
งั้นข้าจะไม่รบกวนเจ้าอีกแล้ว เฮ้ย
เมื่อพระโอรสมีความโศกเศร้าเสียใจจึงตัดสินใจกลับราชวัง ทันใดนั้นเองก็ได้ยินเสียงดนตรีดังขึ้น
พระโอรสได้ยินเสียงดนตรีไหม
ที่ไหนที่ไหน
ทางนั้นทางนั้นไงพะยะค่ะ
รีบพาข้าไปเร็วเข้า
พระโอรสจึงได้ตามเสียงดนตรีนั้นเข้าไปและเห็นครอบครัวหนึ่งกำลังร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าด้วยความชื่นชมยินดี
สี่คนสี่คนสี่คนอ้ายมาสี่คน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 อ้ายมาสี่คนแม่นามนสนใจอ้ายแน่ให้น้องไปบอกอีแม่บอกพ่อน้ำแน่ อ้ายมาสี่คน
เรารอเสด็จ นี่คือ พระโลแห่งเมืองสร้างคนงานพระเจ้าของนา
ข้ามาหาผู้ที่มีความสุข
ข้าเป็นเพียงคนธรรมดาเท่านั้นที่ครอบครัวของข้าพเจ้ามีความสุขก็เพราะว่าพระเจ้าอยู่กับครอบครัวของข้าพเจ้า
เจ้านี่แหละที่ข้าตามหาอยู่ตอนนี้พระราชาไม่สบายเจ้าจงไปกับข้าเดี๋ยวนี้ ทหาร พาเขาไปหาพระราชา
พระโอรสจึงได้นำคนที่มีความสุขไปเข้าเฝ้าพระราชา
เรารอเสด็จ
ลูกของข้ากลับมาแล้ว
เสด็จแม่ ลูกพาผู้ที่มีความสุขมาหาเสด็จพ่อแล้วพะยะค่ะ
ข้าดีใจยิ่งนัก
โอ้ ลูกพ่อกลับมาแล้ว
ไหนไหนลูกเจ้าได้เสื้อกลับมาให้เสด็จพ่อหรือยังมาให้พ่อของเจ้าใส่เร็ว
ทหาร นำตัวเขาเข้ามา
ไหนล่ะเสื้อแห่งความสุข
พระราชาเจ้าค่ะ เสื้อแห่งความสุขที่พระองค์ต้องการสวมนั้นมันไม่มีอยู่จริงหรอก ที่ข้าพเจ้ามีความสุข ก็เพราะว่าครอบครัวของข้าพเจ้ามีพระเจ้าอยู่ด้วยผู้มอบสันติสุขให้ ดังนั้นหากท่านต้องการมีสันติสุขและหายจากโรคนี้ข้าพเจ้าอยากให้ท่านรับเอาพระเจ้าของข้าพเจ้าเป็นพระผู้ช่วยให้รอดของท่าน และท่านจะมีสันติสุขในครอบครัวของท่านตลอดไป
นับแต่นั้นมาพระราชาก็ได้หายป่วยและมีความสุขต่อไปอีกเนิ่นนาน
ข้าจะร้องออกพระนามน่าเกรงขามพระองค์ผู้ยิ่งใหญ่มอบชีวิตเปลี่ยนดวงใจ พระเยซูพระเยซูพระเยซูเป็นพระเจ้า พระเยซูพระเยซูพระเยซูเป็นพระเจ้า